นิยายรักเรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน ผู้มาเยือนที่ก้าวเข้ามาในคฤหาสน์หรูทำให้ดอนเดวิดถอนใจอย่างไม่ค่อยพอใจนัก ก่อนจะตั้งท่ารังเกียจเดียดฉัน หง หงอยู่ไหมคะ เสียงสั่นๆเอ่ยถาม หลังจากก้าวเข้ามายังสถานที่อันใหญ่โต สายตากวาดมองไปรอบๆ แล้วมีแววตระหนก ไม่คิดว่าบ้านของคุณหญิงดารุณีจะร่ำรวยถึงขนาดนี้ ก็อย่างว่าเป็นถึงเจ้าของโรงแรม ย่อมมีเงินเป็นถุงเป็นถังเป็นเรื่องธรรมดา น้องหงอยู่ด้านบนกับคุณดอนค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปบอกน้องหงให้นะคะ ราตรีคนเก่าแก่ของครอบครัวต้อนรับนางพรป้าของกันฤดีอย่างเป็นมิตร และหมุนตัวเดินขึ้นไปด้านบนทันที คุณดอนคะ คุณป้าของน้องหงที่ชื่อพรมาขอพบน้องหงค่ะ ราตรีบอกอย่างกล้าๆกลัวๆด้วยเกรงว่าฟ้าจะพิโรธแบบถล่มทลาย ดอนเดวิดเดินอาดๆลงมาด้วยสีหน้ามึนตึง เขาไม่ชอบให้ผู้หญิงพวกนี้เข้ามายุ่มย่ามที่นี่ เหมือนที่ครั้งหนึ่งบิดาของเขาเคยพามา ซึ่งทำให้บ้านลุกเป็นไฟ ดิฉันมาขอพบน้องหงค่ะ ป้าพรก็รู้ว่าคนตรงหน้าคงไม่ค่อยชอบใจตนเป็นแน่ ที่เธอมาเหยียบย่างที่บ้านของดอนเดวิด ทว่าจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเธอเองก็คิดถึงหลาน และอยากจะพาหลานสาวที่มองไม่ค่อยเห็นได้ไปเยี่ยมมารดาของเธอสักครั้ง เพราะอีกไม่นานดารุณีก็จะพาไปรักษาตัวที่เมืองนอกแล้ว แม่ลูกก็ควรจะได้พบหน้ากันก่อนจาก มีธุระอะไร ดอนเดวิดพยายามทำน้ำเสียงให้ราบเรียบที่สุด ฉันแค่อยากจะพาหงไปพบกับแม่ก่อนที่แม่ของยายหงเขาจะไปรักษาตัวที่เมืองนอกนะคะ ป้าพรของเธอพยายามจะอธิบาย ทั้งๆที่รู้ว่าคนตาคมหน้าดุจะไม่ชอบให้เธอมาจุนจ้านที่นี่ ได้สิ แต่เธอ คุณช่วยตอบผมทีได้ไหม ชายหนุ่มพยายามใช้ถ้อยคำให้สุภาพมากกว่าเดิม ผมอยากรู้แผลที่หลังของกฤดีได้มาได้ยังไง และเพราะความอยากรู้จึงต้องถามออกมาพอดีกับที่ป้าของเธอ ป้าของเธอมาเยี่ยมจึงฉวยโอกาสนี้ไว้ เพราะมันไม่ใช่แผลเล็กๆน้อยๆ นางพรเม้มปาก เพราะยังจำได้ดี ผ่านให้หัวใจที่พยายามเข้มแข็งด้วยความน้อยใจในวาสนา ทนด้วยน้ำตาหยดน้อย แผลของนางหงมัน เป็นแผลที่ถูกทำร้ายจากผู้ชายในคลับ ทำร้าย คนฟังมีอาการตกใจไม่น้อย เพราะแผลบนหลังนวลมันยาวพอสมควรเลยเชียวละ ค่ะ ผู้ชายคนนั้นเมามาก แล้วพยายามจะปล้ำยายหง มันพยายามจะซื้อ ป้าพรเหยียดยิ้มอย่างสมเพชคนที่พยายามจะทำงานบริสุทธิ์ แต่ทว่ายังโดนเหยียดย่ำซ้ำเติม นางหงมันไม่ยอม เรื่องมันก็เลยเกิดขึ้น มันผลักยายหง จนล้มลง หงายหลัง ทำให้ยายหงได้รับบาดเจ็บจากแก้วที่แตกอยู่ที่พื้น ป้าพรเล่าไป เช็ดน้ำตาไปเพราะสงสารหลานสาว ตอนนั้นแผลมันลึกมาก จนต้องรีบพายายหงไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล บาชิบ ดอนเดวิดสบถ ด้วยถ้อยคำอันหยาบ คาย ผู้ชายเองมันก็เลวไม่ต่างกัน ป้าพรเชิดหน้า ผู้ชายมันก็คล้ายๆกันเกือบทั้งหมด ชอบเหมารวมไม่ว่าใครจะดีจะร้าย แม้แต่คนตรงหน้าก็ไม่ละเว้น ฉันจะพบน้องหงได้หรือยังล่ะคะ เขาหรี่ตามองป้าพรอีกครั้ง ได้ แต่อย่าบอกเรื่องที่ผมถาม ผมจะให้ราตรีพาคุณไปพบกับหงก็แล้วกัน เขาบอกเสียงราบเรียบ ก่อนที่เขาจะทำตามที่บอกอย่างนั้นจริงๆ สำหรับพร เธอไม่ได้ตอบรับ เธอแค่อยากมาพบหลานสาว เขาได้แต่มองตามหลังของราตรีที่พาพรขึ้นไปพบกับกันฤดี อันที่จริงเขาก็อยากจะขึ้นไปเองหรอกนะ แต่เพราะด้วยทิฐิ เขาจึงไม่อยากแสดงตัวว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้กับเธอตลอดเวลา แต่เขาไม่อยากจะแสดงอาการใดๆออกมา เพราะอีกเดี๋ยวฝ่ายนั้นจะรู้ว่าเขาคิดอะไร ดอนเดวิดทรุดตัวลงนั่งอย่างหงุดหงิด เพราะคำบอกเล่าของป้าพรยังคงวนเวียนอยู่ในหัวสมอง จนอยากจะไปบีบคอไอ้ผู้ชายที่มันทำร้ายกันฤดี เขาสบถในใจหลายครั้ง ถึงเขาจะอยากแกล้งหญิงสาวเท่าใด แต่เขาก็ทำได้แค่กล่าวคำร้ายๆ และไม่เคยจะคิดทำร้ายเธอ ยิ่งได้ฟังมันยิ่งทำร้ายจิตใจของเขานัก ป้าพร กันฤดีถึงกับส่งเสียงดีใจเมื่อรู้ว่าป้าพรของเธอมาเยี่ยม เธอพยายามเพ่งสายตาจนรู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนจึงถลาเข้าไปกอด เป็นยังไงบ้างนางหงเอ้ย เพราะเธอต้องดูแลขวัญฤดีจึงไม่ได้มาเยี่ยมหลานสาวนานแล้ว แต่ยังดีที่ได้คุยโทรศัพท์ กันบ้างถึงจะอยู่ไกล สบายดีค่ะ แล้วป้ากับแม่ล่ะคะ เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่แย่ลง สาวน้อยผ่อนลมหายใจ แต่แค่รู้ว่าอาการของแม่ไม่ทรุดก็ถือเป็นข่าวดี หงอยากพบแม่ ป้าก็อยากจะพาเอ็งไปนะ แต่ไม่รู้ว่า ป้าพรได้แต่อึกอัก ก่อนจะบอกออกมา สามีของแกน่ะ เขาจะยอมให้ไปหรือเปล่าล่ะ ใจของเธอหวาดกลัวในความเกรี้ยวกราดของดอนเดวิดอยู่พอสมควร ถึงเขาจะไม่ยอมหงก็จะไป กาลฤดีบอกเสียงเข้ม ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจเผด็จการของผู้ชายปากร้ายเลยสักนิด วันนี้อาการของเธอก็ดีขึ้นมากแล้ว มากพอที่จะไปเยี่ยมมารดาได้แล้ว เมื่อกาลฤดีลงไปพบเขา โดยมีราตรีมาคอยประคับประคองเธออย่างใกล้ชิด ฉันจะพาเธอไปเอง ตาหวานจึงได้แต่กระพริบตาปริบๆเพราะความแปลกใจ แต่อย่าคิดละกันว่าฉันอยากจะทำดีกับเธอ ฉันก็แค่ไม่อยากให้คุณแม่ฉีกอก เพราะปล่อยให้สะใภ้คนโปรดของท่านมาลำบากลำบน ซาตานปากร้ายว่าเสียงเรียบเรื่อย เขาไหวไหล่เล็กน้อยก่อนจะบิดปากนิดๆ ไม่สนใจแม้ว่ากาลฤดีจะมีท่าทางสงสัยในการกระทำของเขา และกาลฤดี ก็ถึงกับทำตัวไม่ถูก อะไรกันหนอ ดลใจให้ซาตานออกจากร่างของเขาได้ หากเป็นแต่ก่อน เขาคงไม่อาสาพาเธอเข้าไปไหนมาไหนอย่างแน่นอน หรือว่าเขาจะสำนึกผิดขึ้นมาจริงๆ จะยืนเอ๋ออยู่ทำไมล่ะ รีบตามมาสิ สิ้นคำพูดของซาตานปากร้าย ป้าพร ที่มารดาของเธอ ก็ ค่อยๆประคองหลานสาวไปที่รถที่รอเตรียมอยู่แล้ว น้ำตาใสๆค่อยๆรื้นขึ้นมา เมื่อเท้าก้าวเข้ามาในห้องที่มารดาของเธอพักรักษาตัวอยู่ ร่างน้อยถลาเข้าไปหาทันทีด้วยความคิดถึง ก่อนที่เธอจะปล่อยโฮอย่างสุดจะกลั้น แม่จ๋า เธอและมารดา เคยมีกันและกันตลอดมา จู่ๆวันหนึ่งก็ไม่อาจพบหน้ามันสุดแสนจะทุกข์ทรมาน ทางด้านของขวัญฤดีแม้จะขยับตัวไม่ได้ ก็ยังสัมผัสได้ถึงความรักและความคิดถึงที่ทั้งคู่มีให้ต่อกัน หงคิดถึงแม่จัง กันฤดีพูดไปสะอื้นไป โชคชะตาช่างเล่นตลกกับชีวิตของเธอเสียจริง ได้แต่ภาวนาขออย่าให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาอีกเลย เท่านี้ทุกอย่างที่แบกไว้บนหลังก็หนักหนาเกินกว่าที่ลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะรับไหว ขืนมีมาเพิ่มอีก คงล้มทั้งยืน ฉันจะออกไปรอข้างนอก ซาตานทำท่าขนลุก ก่อนจะเดินออกไปแต่กันฤดีไม่สนใจหรอกว่าชายหนุ่มจะทำท่าทางเช่นไร <coughs> ดอนเดวิดเดินหน้าตึงออกมาจากห้อง เพราะรู้ดีว่าเขาคือส่วนเกิน และเขาก็ไม่อยากเห็นภาพของเธอที่คร่ำครวญกับมารดาของเธอ อาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมจ๊ะ ที่แม่ต้องไป ใช่ ป้าพรของเธอตอบรับ คิดแล้วก็ใจหาย ได้เจอกันไม่เท่าไหร่ก็ต้องแยกจากกันเพื่อไปรักษาตัว หงอยากไปกับแม่ด้วยจัง เพราะเธอไม่อยากห่างจากอกของมารดา อยากมีกันและกันเหมือนเช่นวันวาน ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันแสนจะทรมาน ความเข้มแข็งที่มีก็ลดน้อยถอยลง จนแทบจะติดพื้นอย่างหมดหวัง ไหนจะต้องคอยรับมือกับความปากร้ายของสามีทางนิตินัยทุกๆวัน ถือว่าจากกันครั้งนี้จะทำให้แกได้แม่คนเก่าคืนมานะนางหง อีกอย่างเอ็งก็มองไม่ค่อยชัด มองไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ยจะพลอยทำให้ลำบาก อยู่ที่นี่ก็รักษาตัวให้หาย ป้าจะคอยดูแลแม่ของเอ็งให้ดีที่สุด เมื่อป้าพรของเธอพูดดังนั้น หญิงสาวจึงเงียบไปชั่วอึดใจ จนไม่สมควรดื้อ เพราะทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดี มารดามีโอกาสได้รับการรักษาและดูแลจากหมอมือหนึ่ง ถือเป็นข่าวดีที่ไม่น่าเชื่อ ว่าคนจนๆอย่างพวกเธอจะมีโอกาส และเธอก็ไม่ควรจะเป็นภาระเพิ่มให้ใครอีก งั้น หงฝากดูแลแม่ด้วยนะจ๊ะ บอกแล้วก็ให้เศร้าใจ เธอจะรออยู่ทางนี้ รอด้วยความหวังก่อนที่เธอจะกอดป้าพรของเธอ ถ้าไม่มีคุณหญิงดารุณี เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะเดินต่อไปอย่างไร กัลฤดีซาบซึ้งในบุญคุณและปลาบปลื้มที่มารดา มีเพื่อนแท้อย่างป้าพร ที่ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันว่าป้าพรที่มีบุญคุณกับเธออย่างใหญ่หลวง จนเธอต้องสัญญากับตนเองว่าเธอจะไม่ทิ้งป้าพรยามแก่เฒ่า ข้อมือบอบบางถูกกุมจนแน่น หลังจากกัลฤดีลามารดาและป้าพรเพื่อกลับบ้านพัก ใบหน้านั้นเศร้าลงเพราะอยากจะอยู่เฝ้ามารดาให้นานๆที่สุด กระนั้นเธอกลับต้องเดินออกมาเพราะซาตานร้ายที่ทำหน้าที่สารถีขับรถให้เธอ เขาไม่ยอมทิ้งให้เธออยู่กับมารดานานนัก อย่างไรเสียก็มีหนึ่งคำถามที่ดังอยู่ในใจ มันค้างคาและอยากได้คำตอบ ทำไมคุณถึงทำดีกับหง ด้วยความอยากรู้จึงถามออกไป อยากให้ฉันร้ายนักหรือไง เขาถามท่าทางเอือมระอา เสียงของเขาออกจะเหยียดนิดๆ เขาทำดีขึ้นมา เธอกลับมาทวงถาม สรุปว่ากัลฤดีอยากให้ตนดีหรือร้ายกันแน่ ชักจะเดาใจไม่ถูก สาวน้อยทำหน้าหงิกปากยื่น ก็เธอสงสัยนี่ แต่ก่อนเพียงแค่หายใจเธอยังรู้สึกผิดเลย แต่ตอนนี้ถึงขั้นกล้าจับมือถือแขน จะให้มองว่ามันไม่แปลกประหลาดได้อย่างไรกัน หรือสวรรค์จะบันดาลให้เขาเข้าใจเลือก เรื่องการเลือกเกิดไม่ได้ เขาจึงเลิกจะรังเกียจรังงอนเธอซึ่งเป็นลูกของผู้หญิงอย่างว่า พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปฮันนีมูน สาวน้อยอ้าปากค้าง แม้ไม่เห็นหน้าเขา เธอก็ไม่อยากไป ที่จริงคุณดอนไม่ต้องพาหงไปก็ได้ สาวน้อยสวนกลับ เพราะเธอไม่เห็นความจำเป็น ถ้าเขาจะพาเธอไปเพราะรู้สึกผิดด้วยความลำบากใจของเขา เธอก็ได้ยินนี่ ว่าแม่ฉันเป็นคนสั่ง สาวน้อยถึงบางอ้อก็คราวนี้ ที่แท้ที่เขาทำไปเพราะคำสั่งของคุณดารุณี สาวน้อยจึงหยุดเถียง รู้อยู่แล้วว่าเถียงไปก็ไม่มีทางเอาชนะผู้ชายอย่างดอนเดวิดคิง และเจ้าตัวก็ทำได้แค่ยอมรับและเตรียมใจไปฮันนีมูน ที่เปลี่ยนจากความขมจนฝาดเฟือน คิดแล้ว ก็เหนื่อยใจไม่น้อย ส่วนดอนเดวิดไม่ยี่หระต่อท่าทางของกาลฤดีเมื่อเจ้าหล่อนมาส่งที่ห้อง เมื่อพาหล่อนมาส่งที่ห้องแล้วก็รีบเข้าไปเคลียร์งานที่คั่งค้าง พร้อมต่อสายหาใครบางคนที่จะตอบคำถามของเขาในบางเรื่อง เช้าวันใหม่ทำให้สาวน้อยใจคอตุ้มๆต่อมๆ ระหว่างเธอกับเขาอาจดูเหมือนเป็นคู่ข้าวใหม่ปลามัน จะไปได้หรือยัง ดอนเดวิดเข้ามาในห้องนอนของเขา ซึ่งตอนนี้มีกันฤดีครองอยู่ เมื่อเข้ามาถามจึงเห็นว่าราตรียังเก็บของใช้ของเธอใส่ในกระเป๋าไม่เสร็จ ขณะที่ราตรีค่อยๆปิดกระเป๋าลงและเป็นอาการบ่งบอกว่าเธอเก็บกระเป๋าของเจ้านายสาวเสร็จพอดี สาวน้อยจึงค่อยๆลุกขึ้น ชักช้า ปากไวเท่าความคิด คนตัวโตก็เข้ามาอุ้มเธอ สาวน้อยตกใจจนต้องเกาะบ่ากว้างเอาไว้ เพราะกลัวตก อุ๊ย คุณดอน หงเดินเองก็ได้ เขาดุกลับทันควัน ถ้าไม่อุ้ม จะเดินถึงรถเมื่อไหร่กัน พรุ่งนี้อย่างนั้นหรอ มันเป็นเพียงคำพูดประชดประชันเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็ทำหน้าที่สารถี ในขณะที่กัลฤดีได้แค่มอง เพื่อเลี่ยงความเงียบไปตลอดทาง ไม่อยากให้มีบทสนทนา เขาเองก็เช่นกัน ที่เขาเอาแต่เงียบ ตั้งหน้าตั้งตาขับรถเพราะจะต้องไม่ประมาทอีกเป็นหนที่สอง เขาใช้เวลาถึง3 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย สายลมและกระแสคลื่นทำให้คนที่มีความทุกข์ใจมีอาการตื่นเต้น หญิงสาวมีท่าทางกระชุ่มกระชวยขึ้นเป็นกอง เผลอยิ้มออกมา ไอร้อนที่กระทบผิวเล็กๆ ได้กระจายมาแตะผิวนวลเนียน ดวงตากลมโตพยายามกวาดมองไปรอบๆ ก่อนเสียงสามีซาตานจะดังเร่งเร้า ถึงแล้วลงมาสิ ที่ไหนล่ะคะ เธอแค่รับรู้ได้ว่าที่นี่คือทะเล ขณะที่เขา บอกถึงที่หมาย ว่าเป็นบ้านพักตากอากาศ ไม่นานก็มีชายชราเข้ามาพร้อมกับกุญแจบ้านพักตากอากาศ ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชายหนุ่มขอบคุณชายชรา ก่อนจะจ่ายค่าแรงและพาหญิงสาวลงมาที่บ้านพัก สาวน้อยอดชื่นชมบรรยากาศที่สดชื่นไม่ได้ จึงทำให้ดอนเดวิดเผลอมองภาพนั้น สาวน้อยพริ้มตาลงเพื่อซึมซับกับสายลมและแสงแดดจากทะเลบางเบา ในพริบตานั้นรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนใบหน้าของซาตาน สวย จู่ๆซาตานปากร้ายก็รู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังเต้นแรงถี่ยิบ คล้ายอาการของคนตกหลุมรัก จนต้องกระแอมเพื่อขับไล่อาการประหม่าของตนเอง ทั้งที่เขาได้เก็บภาพความประทับใจนั้นเอาไว้ ในใจของเขาแล้วเป็นอย่างดี จบแล้วนะคะ เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อนตอนที่9นะคะ ก็ ตารีบเขียนไปหน่อยเนอะ ก็เลยเขียนผิดแล้วก็วรรคผิดค่ะ <laughs> มีบ้างเนอะ ก็ เงอะงะนี่แหละคือตา ทำใจเถอะ <laughs> ขออภัยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแอปเนี้ย มันหาทางเข้าไปแก้ไขยากค่ะ แล้วการแก้ไขครั้งหนึ่งมันใช้เวลาโหลดนานเนาะ ก็เลยไม่อยาก กลับไปแก้ไข ต้องสารภาพอย่างนั้นเลย ก็ แค่อ่านใหม่ให้ทุกคน ไม่ติดขัดอารมณ์ แล้วก็ไม่ รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะเข้าใจค่ะว่าทุกคนอาจจะ <laughs> ยีนี่อ่านผิดอีกแล้วอะไรเงี้ย ตาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเรามาขอบคุณกันดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ ก็ยังขอบคุณอยู่เช่นเดิมค่ะ เราแลกกันเนาะ สำหรับคนที่ช่วยเหลือตานะคะ ตาก็ อุตส่าห์เขียนนิยาย อุตส่าห์อดหลับอดนอนก็ช่วยตาบ้างก็แล้วกันนะคะ วันนี้ยังเป็นอีกวันนะคะ ที่ตาขอลง2คลิปเนาะ เพราะว่าคุณคงได้ยินนะว่าตายังไออยู่เนาะ ตาขออนุญาตพักผ่อนเยอะๆนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้หายเร็วๆนะคะ ก็ขอบคุณ สำหรับการเอื้อเฟื้อของคุณก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนช่วยสร้างรายได้ให้ตาด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่เหลือบากกว่าแรงก็อย่ากดผ่านให้มากก็แล้วกันนะคะ ก็ ขอร้องก็แล้วกันเนาะ ฝนตกไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มันก็จะแตะจะแตะนั่นแหละค่ะ แต่ก็พยายามเนาะ พยายามหาช่วงที่มันตกน้อยที่สุดเพื่อที่ว่าจะได้พากเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ช่วงนี้ตาอาจไม่ค่อยมีเวลา ตอบคอมเมนต์นะคะ ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปของตานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนใหม่ที่มากด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป เดี๋ยวมีวิดีโอต่อจากนี้ประมาณ 4 นาทีนะคะ เพื่อนใหม่ที่ไม่รู้จักตาก็เข้าไปทำความรู้จักกันได้เนาะ เสียงที่เบานะคะ มันมาจากแอปเนาะ ตาไม่ได้พูดเสียงเบานะคะ มันอาจจะเบาเป็นเพราะว่า ตอนนี้ตาพากอยู่ประมาณตี 3 ตี 4เนาะ ก็มันอาจจะเบา เพราะเสียงมันเบา <laughs> แต่ว่า แอปมันก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้หูฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะ ตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะ ตาไม่มีแอดมินนะคะ ตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะ ในตัวของตาเองนะคะ ตามี1สมองนะคะ มี2มือ มีปากกาและกระดาษนะคะ เสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะ ตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ ตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะ ใน1วันตาอาจจะลงถึง 1-3 ตอนนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนจะว่าอะไร กรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ